มีน้องๆหลายคนขออยู่เข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะว่าพี่อิมคะเล่นแต่ของสีจุดๆๆให้หน่อยค่ะไม่ว่าจะเป็นสีม่วงสีฟ้าสีชมพูสีอะไรก็แล้วแต่นะคะทุกคนอิมก็เลยประเดิมเลย EP แรกนะคะเป็นสีม่วงสีม่วงทั้งหมดเลยนะคะทุกคนนี่ ทุกคนทำไมสู้ไม่ได้เลยอ่ะทำไมฝีมืออิมตกขนาดนี้ ทุกคนคะก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะคะทุกคนเรามาดูของอัปเดตจากทางร้านค้า Free Fire กันก่อนนะคะทุกคนว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนี่นะคะทุกคนนักรบแห่งสวงสวรรค์ทุกคนเป็น skin MP40 ใหม่ค่ะทุกคนแค่ 499 เพชรนะคะก็จะได้ skin ตัวนี้ไปครอบครองนะคะทุกคนจะเป็นสีเขียวทองแบบนี้บอกเลยนะคะว่าปีนี้สีเขียวมาแรงมากๆนะคะทุกคนต้องห้ามพลาดนะคะ 499 เพชรเองนะคะทุกคนนี่เลยนะคะทุกคนก็จะบวกเพิ่มระยะบวกจอเกาะแล้วก็ลบความเร็ว reload -1นะคะทุกคนกิจกรรมนี้ตั้งแต่วันที่ 17 ถึงวันที่ 19 พฤษภาคมต้องรีบๆไปเติมเพชรแค่ 499 เพชรนะคะก็จะได้ skin ปืน MP40 ไปครอบครองนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันต่อเลย สวัสดีทุกคนด้วยนะคะอยู่กับช่อง Umim Channel กันอีกแล้วนะคะอยู่กับเกม Free Fire กันเหมือนเดิมนะคะทุกคนทีนี้ได้เวลาเลิกงามยามดีแล้วนะคะเพราะว่ามีน้องๆหลายคนขออยู่เข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะว่าพี่อิมคะเล่นแต่ของสีจุดๆๆให้หน่อยค่ะไม่ว่าจะเป็นสีม่วงสีฟ้าสีชมพูสีอะไรก็แล้วแต่นะคะทุกคนอิมก็เลยจัดมาให้นะคะนี่ก็ประเดิมเลย EP แรกนะคะเป็นสีม่วงตามสีเสื้ออิมนะคะทุกคนแล้วก็ตามสีผมอีกนะคะทุกคนก็เอาเป็นว่าสีม่วงเนี่ยเป็นสีโปรดของอิมเลยก็ว่าได้นะคะทุกคนอ่ะโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่าก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะทุกคนก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อิมกันด้วยนะคะทุกคนอันดับแรกนะคะทุกคนเราไปแต่งตัวก่อนมีสีม่วงสีม่วงสีม่วงเราต้องแบบสีม่วงแบบสวยๆนี่มีความแบบเซ็กซี่นิดนึงแล้วก็ส่วนกางเกงค่ะทุกคนนี่ ม่วงไหมยังมีฮะยังมีรองเท้า <laughs> ต่อมานะคะทุกคนเดี๋ยวขอดูแมสดูนี่นิดนึงว่ามีอะไรเป็นสีม่วงอีกไหมนี่ใส่แว่นตาดีกว่าใส่แว่นตาเฮ้ยอันนี้เป็นสีชมพูอ่ะแต่นี่มันไม่สวยนี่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 ละกันนี่นี่อันนี้ก็ถือว่าสวยอยู่นะคะทุกคนนี่ต่อมานะทุกคนเดี๋ยวเอาเป็น ทั้งชื่อทั้งอะไรของอิ๋มโปรไฟล์เป็นสีม่วงแล้วกันนี่สีม่วงแล้วก็อันนี้ก็เป็นสีม่วง นี่สีนี้สวยกว่าอ่ะอันนี้ละกันสีม่วงทั้งหมดเลยนะคะทุกคนนี่เฮ้ยมีคู่หูด้วยคู่หูมี skin สีม่วงไหมนี่อันนี้ก็ไม่มีเฮ้ยนี่ไงสีม่วงแล้วยังมีอีกนะคะทุกคนยังมีอาวุธก็ต้องเปลี่ยนเป็นสีม่วงทั้งหมดเลยอันนี้ดูเป็นสีม่วงม่วงมากกว่าเนาะAK เอาเป็นสีนี้ สีนี้ละกัน มันจะออกแบบม่วงๆอยู่ M14 ก็ตัวนี้ละกันนะคะสกา สีนี้ต่อมากอซ่านะคะกอซ่า ไม่มีสีไหนใกล้เคียงเลยอะสีนี้ละกันต่อไปนะคะฟาร์มาร์นะทุกคนมีสีม่วงหรือเปล่ามีต่อมา XM8 ตัวนี้ละกันนะคะ โอเคทุกคน แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวไปหาน้องในแคนก่อนนะคะเพราะอีกมีน้องในแคนด้วยนะโอเค จะเป็นการยิงไฮไลท์แบบ ยิงหัวนะทุกคนมา ไหนก่อนอื่นพี่ขอเช็คชุดก่อนชุดที่เราแต่งตัวมาว่าเป็นสีม่วงจริงหรือเปล่ามาเจอกันกลางวงเลยเฮ้ยทุกคนลืมเปลี่ยนกระเป๋านี่ เฮ้ย <laughs> มาเข้ามาทีละคนนะเว้ย ทุกคนอาจจะค้างนิดนึงนะเพราะว่าไม่รู้มันเป็นอะไรอ่ะมันสะดุด
โอ้พระเจ้า
เอ้ยแพ้ได้ไง
<laughs>
ทุกคนเสียงมันอาจจะแบบดังสู้ๆนิดนึงนะคะขออภัยนะมาจริงจังแหละ จะสู้น้องเขาได้หรือเปล่าเพราะว่าเอาง่ายๆคือน้องๆที่อิ่ม test clan มาเนี่ย test ยิงหัวมานะคะไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่าเนี่ย อุ้ย เอ้ยแป๊บนึง เอ้ยทุกคนทำไมลูกแคนอิ่มเก่งจังวะ เฮ้ยไม่ได้เราจะเสียหน้าไม่ได้เว้ยอ่อนให้ก่อนละกันอ่อนให้ก่อนใช่อ่อนให้ก่อนอ่อนให้ก่อน เอ้ยอยู่ตหลังไอวอลครับ เอ้ยออกแล้ววงแล้ววง ทุกคนทำไมสู้ไม่ได้เลยอ่ะทำไมฝีมืออิ่มตกขนาดนี้ทำไมตอน test มันก็ไม่ขนาดนี้วะคิดว่าอิ่มสู้ได้ไหมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่จะสู้จนกว่าจะแพ้ค่ะทุกคน ดูมันไม่เข้าหัวเลยอะทุกคน ไม่เข้าหัวเลยครับไม่ ลูกแคนผมอย่างตึงอ่ะทุกคนเฮ้ย สู้ได้ไหมเนี่ย 4-0 อ่ะตอนนี้ทุกคนมา เนี่ยจริงก็เอาไป 70 เลยครับจริงอะครับ เฮ้ย 50 แล้วทุกคนเห็นสู้ไม่ได้อ่ะโปปะเนี่ย
โปปะเนี่ย
50 แล้วทุกคน เฮ้ย 60 60 แล้วเฮ้ยทุกคน <laughs> ยังสู้ไม่ได้แล้วอ่ะ ทุกคน 60 และอย่างตึง เฮ้ยหรือว่าเรากากวะเฮ้ยเขาตึงแหละเราไม่ได้กากหรอกอีไม่ได้กากทุกคนไม่ได้กากฝังใจว่ะเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้แน่จริงก็ 70 เลยครับ 70 เลย ได้ แน่จริง 70 เลยอุ้ยตัวจะแตกตัวจะแตกมา แน่จริงก็ 70 เลยครับ เอ้ย เอ้ย 70 เลยดิ อ้าว ชุบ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  เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน 70แน่จริงก็ 70 เลยครับ 70 เลยอิ่มแพ้ลูกแคนอะเฮ้ย เป็นไปได้หรอ อิ่มว่า เดี๋ยวจะมีเอาคืน
ต้องเอาอีกคนหนึ่งมาแล้วจังหวะนี้
เฮ้ย ทำไมตึงอย่างนี้
ไอ้ตื้อ
ผมฝีมือที่ฝึกไว้หลายเดือน
เฮ้ย โห เดี๋ยวนี้โดนพี่ไปศูนย์ไอ้เท่าไหร่นะ 70 พี่ได้0 คะแนน
70
มีเอาคืน มีเอาคืน รอบหน้ามีเอาคืน บอกไว้เลยว่า พี่จะมาตบกลับ ตบลูกแคนกลับอ่ะ
ได้เลย
พี่บอก
ก็อยาก
จะรอ
ไว้เลย
โดน
ดูก็อยากโดนเหมือนกัน
ก็อยากโดนของครับ
โอ้โห ทำไมลูกแคนแค่นี้ทำไมมันปากเก่งเลยวะ มา
อยากโดนเหมือนกัน
เออ ได้ได้เดี๋ยวไว้เจอกัน เดี๋ยวไว้เจอกัน โอเค ขอบคุณมากครับ
โอเคครับ
ครับ